ด้านล่างขึ้นมาเลยครับ
ให้ช่วงกลางขึ้นก่อนครับ โจ้ติดต่อพี่หมุยได้ไหมโจ้ ให้อยู่ใกล้พี่หมุยแจ้ง ใช่ครับ สองครับ ข้างบนจอดได้ประมาณ ขึ้นมาเลยครับไม่ต้องรอนะครับขึ้นมาเลยครับ
เอาไปเลย
เรียกรอบแล้วก็เติมมาเร่งมาเรื่อยอย่าผ่อนนะครับ รถไม่ของขวางเลยนะครับมันส่งออกให้หมดแล้วครับ
คือมันลากยาวอะพี่โก้
จ่อยครับ
ช่างทอมได้ยินผมไหม
ครับว่าไงครับ
ทอม
คุณจ่อยครับสองครับ
ช่างทอมได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ช่างทอมได้ยินผมไหมผมเน่งนะครับ
ว่าไงครับพี่เน่งว่ามาเลย
ช่างทอมจะขึ้นคันไหน
ต่อจากเพื่อนแชมป์มา วิโก้ที่กำลังขึ้นไปครับผม ขึ้นไปแล้วครับ
โอเคอย่าแรงมากนะครับเดินรอบให้มันได้จังหวะนะ
คุณจอย
ครับผม เติมคันเร่งเรียกรอบขึ้นมาได้เลย เพื่อนแชมป์ผ่านแล้วคิวต่อไปขึ้นเลยครับ
ขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาได้เลย
แล้วนี่ เราไม่ได้ตาม
คิวต่อไปช่างทอมใช่ไหม
ก็พี่คนนี้เขาไปก่อนไง ลุงเมา
เติมคันเร่ง
จำไม่ได้
ขึ้นมาได้เลยพี่เรียกรอบแล้วเติมคันเร่งขึ้นมาได้เลย
มันมีหักซ้ายนะครับอย่ากระโดดนะครับเบืองอาจรูดได้นะครับผม